เมื่อเราจะต้องมาทำงานกะดึกในร้านแคนดี้สุดสยอง เฮ้ยฮายวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเบลนะคะ คือวันนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องมาทำงานกะดึกกันในร้านอันนี้นะคะ ทุกคนร้านแคนดี้วันที่หนึ่งหรือคืนที่หนึ่งนั่นเองมายินดีต้อนรับสู่กะดึกคืนแรกของคุณที่ร้านลูกกวาด งานของคุณคือการให้บริการลูกค้าเป็นหลัก อย่างไรก็ตามคุณจะถูกให้ทำความสะอาดหรือจัดการอะไรบางอย่างกะทันหันหรือฉุกเฉิน ดังนั้นขอให้โชคดี เฮ้ย ถึงเวลาเริ่มกะดึกครั้งแรกแล้วสินะเนี่ย ฉันนี่อยากจะจบงานไปไวๆจริงๆเลย นี่อะไรเนี่ย มีวัฟเฟิล วัฟเฟิลหรือเปล่า <laughs> สีทองด้วยนะคะทุกคน เหมือนว่าร้านเนี่ยจะร้านของเราเนี่ยจะสกปรกมากๆเลย อันนี้จะเป็นห้องเก็บของใช่ไหม อ่า แล้วก็มีน้ำมีอะไรต่างๆ อันนี้จะเป็นตัว เอ้า ลูกค้ามาพอดีเลย เอาอะไรดีคะ นี่เลย เอาอมยิ้มไปเลย นี่ค่ะคุณลูกค้า เอาไปเลย โหลดนานมาก เรียบร้อย แล้วคือไม่มีใครเข้ากะดึกกับเราเลยเหรอเนี่ย ก็คือเราจะต้องอยู่กะดึกอย่างเนี้ยคนเดียว แล้วก็มีอาวุธต่างๆด้วยนะ อันนี้คือขนมที่เราจะขายใช่ไหม อันนี้ก็เก็บมาก่อน โอ้ลูกค้าไม่อีกแล้ว ยังไม่ได้เจอสำรวจข้างนอกเลย เพิ่งมาทำงานที่นี่ครั้งแรกเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเงินดี จะเงินดีจริงหรือเปล่านะ ระหว่างนั้นก็เอาของให้ลูกค้าไปก่อนละกัน ฮ่า ลูกค้าไม่ค่อยมีแล้ว สำรวจหน่อยละกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน เหมือนเป็นห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำเลยนั่นแหละทุกคน โอเค กระจกใช้ไม่ได้ เดี๋ยวไปสำรวจข้างนอกเลย โอ้ ลูกค้ามาอีกแล้ว โอ้โห นี่ร้านเราตั้งอยู่คนเดียวเลยเหรอเนี่ย หลังเดียว แปลว่าอย่างเนี้ยต้องขายดีแน่ๆเลย เพราะมีร้านเดียว อันนี้มันจะเป็นที่ปั่นไฟ โอเค สำรวจก่อนละกัน ก็คือทางมืดมากๆ ก็ยัง อุ๊ย เจอหน้าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวลูกค้ามาอีกแล้ว อะไรดีคะลูกค้า ที่นี่เหมือนว่าจะ จะเป็นแบบร้านเล็กๆที่ตั้งมาห่างจากตัวเมืองพอสมควรเลยนะเนี่ย เฮ้ย เก็บเงินก่อนดีกว่า เมื่อไหร่จะจบคืนนี้เนี่ย ฉันจะอยากกลับบ้านจะแย่อยู่แหละ ไม่อยากจะอยู่แต่ก็ต้องทำงานเพื่อเงินอะนะ ฉันว่าลูกค้าน่าจะยังไม่ค่อยมาแล้ว เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่แบบมันรกๆหน่อยดีกว่า ร้านนี้ก็น่าจะเพิ่งเปิดมาละครั้งแรกเหมือนกัน แล้วเราก็เข้ามาทำงานครั้งแรกเลย พนักงานคนแรกเลยมั้งเนี่ย เจ้านายก็ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวไปหาไม้ถูพื้นก่อนดีกว่านะ นี่เลยไม้กวาด แล้วเราก็เอามาถูทำความสะอาด โอเคเรียบร้อยจนกว่าจะเสร็จ เอาเราทำไมบ้าง โอ้ยใครเขามากินแล้วทิ้งไว้แถวนี้ไม่ยอมเก็บเนี่ย ลูกค้ามาอีกแล้ว เอารับอะไรดีคะลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้านะเนี่ย ก็คือถ้าไม่มีลูกค้าน่าจะเงียบมากเลยนะร้านเนี่ยมีกันอยู่แค่นี้ ก็คือคนเดียวนั่นเอง เก็บเงินเก็บเงิน โอ้ยมีเสียงโทรศัพท์ เออห้องโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย มีคนโทรมาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปรับ ฮัลโหลฮัลโหล ใครโทรมาคะ เจ้าเจ้าของหรือเปล่า อุ้ยเจ้าของ เอ้ย หัวหน้าเราจริงด้วยเขาบอกว่าเหมือนจะมีนักโทษออกมาฆาตกรต่อเนื่องที่ออกมาจากคุกกำลังหาเหยื่อใหม่ ให้คุณรักษาความปลอดภัยแล้วคอยดูร้านอย่างดีระมัดระวังสังเกตด้วย อะไรวะเนี่ย แล้วคือฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกแล้วฉันต้องมาเจอกับอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ จะบ้าตาย เมื่อไหร่จะจบไปสักทีหวังว่าเขาจะไม่มาที่นี่ละกันนะ คืนที่สอง เฮ้ย วันนี้ก็คืนที่สองแล้วนะ ฉันจะต้องทำงานถึงคืนที่เท่าไหร่ อุ๊ย ลูกค้าของเราหน้าตาแปลกๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราเหมือนว่าลูกค้าของเรานะ ทุกคนจะเป็น เออ อันนี้หมดเลยนะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเพื่อนใน Roblox ของเรานะคะ ที่มาเรื่อยๆนะ ใครที่อยากเล่นกับเบลก็สามารถ add มาได้นะ <laughs> โอเค เรียบร้อย เออ แต่ว่าฆาตกรมันจะมาที่นี่ไหมอ่ะ แล้วถ้าสมมติมันมาฉันจะทำไงเนี่ย ยิ่งอยู่คนเดียวอยู่ด้วย ฉันคิดว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าแล้ว เดี๋ยวไปทำความสะอาดกันดีกว่านะคะทุกคน ก็คือตอนนี้ห้องของเรารกมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเก็บ เอ้ย ร้านของเราเนี่ยรกมากเลย เดี๋ยวเรามาเก็บขยะกันก่อนนะทุกคน โอเค แล้วคือต้องมาเก็บขยะข้างนอกร้าน แล้วยิ่งมีนักโทษมาอยู่ โอ้ยนอ แล้วฉันจะรอดออกไปไหมเนี่ย จะมีใครมาอีกไหม เหมือนว่าเราจะต้องไปทิ้งขยะ โอ้ย เก็บขยะเราก็ลืมทิ้งขยะตลอดเลยนะเนี่ยเรา เดี๋ยวเราไปทิ้งขยะด้านนอกกันดีกว่านะทุกคน แล้วคือจะมีไหม ดูซ้ายดูขวา แล้วมองสิ ไม่มี น่าจะไม่มีอะไรนะ โอ้ย ที่นี่นี่มืดจริงๆเลยนะ เมื่อไหร่จะมีร้านมาเปิดข้างๆ ทิ้งขยะก่อนละกันนะ อุ้ย ตกใจ อะไรมาน่า เมื่อกี้มันใช่ใช่ไหมอ่ะ แล้วคือเมื่อกี้ตกลงมันเป็นฆาตกรหรือว่ามันเป็นผีวะเนี่ย แล้วทำไมลูกค้าเราเดินแปลกๆ โอ้ย หัวใจจะวาย เมื่อกี้คือเป็นผีใช่ไหม หรือว่าเราอาจจะทำงานจนเหนื่อยแล้วเราก็พาเบลอไปเองแน่เลยทุกคน เฮ้ย เป็นงี้ตลอดเลยเวลาทำงานกะดึกนะ เราก็จะแบบเบลอๆแล้วเราก็จะเห็นภาพหลอนตลอดเลย เมื่อไรจะเลิก อุ๊ย อะไรวะน่า อยู่ๆไฟก็ดับ เกิดอะไรขึ้น ไฟฟ้าดับต้องทำไงเนี่ย อ๋อ มันมีข้างๆอยู่ หรือว่าเราจะต้องไปข้างๆเพื่อไปดู แต่ว่าไม่อยากไปเลยอ่ะ เพราะว่าไฟดับอย่างเนี้ยมันก็แบบต้องมีอะไรสักอย่างนึงอ่ะ นั่นไง เราจะต้องไปดูข้างนอกนะคะ เพื่อรีสตาร์ทพลังงาน โอ้ย เมื่อกี้ยังผวาไม่หายเลย แล้วต้องออกมาอีกแล้วเนี่ย มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดแล้วเนี่ยต่อ รีไฟฟ้า ดีก่อน ดีก่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งมา เฮ้ย เสียงอะไรวะน่ะ มาอีกแล้ว เดี๋ยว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  แล้วคือเมื่อกี้มันไม่ได้ใส่ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันใส่มา เอา เอาลูกค้าลูกค้า อ่ะ อ้าว เอิมมันไม่ฆ่าลูกค้าเราหรอ <laughs> เดี๋ยว แล้วมันก็หายไป หายไปอีกแล้ว มันเป็นผีหรือมันเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย มันเป็นฆาตกรจริงไหมเนี่ย แล้วคือ แล้วคือสะดุ้งจริง ลูกค้า ลูกค้ายังอยู่ใช่ไหมคะ ยังอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เมื่อไหร่จะจบคืนนี้ไปให้พ้นพ้นสักทีเนี่ย มันจะฆ่าฉันแล้วเนี่ย โอ้ย นี่ก็คืนที่สองเองอ่ะ อืม โอ้ย ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย หัวหน้า หัวหน้านี่ทำไมไม่มาเฝ้าเองเนี่ย รู้ไหมว่ามันน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย ใครโทรมา ใครก็ไม่รู้บอกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ ฉันมีการส่งมอบอุปกรณ์สำหรับคุณ แต่นี่ทำไมเสียงไม่คุ้นเลย ฉันกำลัง ฉันกำลังรออยู่ข้างนอกเหรอ อ้าว เดี๋ยวนะ แต่ว่าหัวหน้าก็ไม่ได้บอกเราเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อะไรที่จะมาส่งนี่นะ แล้วเราต้องออกไปไหมอะ แต่ว่าก็นะ เราก็ต้องทำ เพราะเขาก็บอกอยู่ว่ามันอาจจะมีอะไรกระทันหัน โอเค นั้นเดี๋ยวเราออกไปดูหน่อยละกัน ข้างนอกใช่ไหม โอ้ไม่อยากออกมาเลยข้างนอก เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยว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  อุ๊ย ตกใจ อุ้ยอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว แล้วมันวิ่ง เอ้า แล้วมันหาย เอ้า ก็คืออยู่ๆก็มาแล้วอยู่ๆก็ไป นี่เป็นมุกตลกหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่น่าเป็นมุกตลกหรอกมั้ง อะไรวะเนี่ย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ฉันต้องเก็บของแล้วจะจบกะคืนนี้ให้ได้แล้ว เข้าสู่คืนสุดท้าย คืนที่สาม วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วสินะที่ที่เราจะต้องได้เงินแล้วเราก็จะออกจากงาน ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ แต่คงไม่เจอดิฉันแล้วนะคะ เพราะว่าจะออกจากงานนี้แล้วไม่ไหวจริงๆกะดึกงานนี้ เอ้ยร้านนี้นะ อุ้ยเมื่อกี้เหมือนว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรจากห้องเก็บของนะทุกคน เหมือนว่าเราจะต้องไปดู เพราะว่าเราเป็นพนักงาน เราจะต้องดูความปลอดภัยของร้านนะคะ ให้เรียบร้อยทุกอย่าง ซึ่งเข้ามาก็ไม่เห็นมีอะไร มันมีอะไรในกล่องนี้หรือเปล่า น่าจะหูฝาดไปเอง เพราะว่าทำงานเยอะ น่าจะใช่นะ โอเคคงไม่มีอะไรหรอกนั้นไปทำงานต่อดีกว่า น่าจะเออจินตนาการดีไปหน่อย โอเคนั้นเรามาทำงานกันดีกว่าทุก อุ๊ย ใครทำอะไรเงี้ย ฉันจะมาหาคุณ ฉันจะมาหาคุณ โอ้ย จะมาหากันทำไม มาซื้อของก็พอแล้ว โห เดี๋ยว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  เราจะต้องทำไงต่อ ทำไงต่อ มีคนโทรมาอีกแล้ว ใครโทรมาอีก โอ้ โทรอะไรกันนักหนา นี่หัวหน้าใช่ไหมอ่ะ อุ้ย อะไรวะน่า เออ อะไรเนี่ย มันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมอย่าเพิ่งมา โอ้ เมื่อไหร่จะจบกะนี้สักทีเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ ฉันขับรถชนที่ถนนด้านนอกร้านคุณแล้วจะมาบอกทำไม ทำไมไม่โทรหา เออ ปอติ๊กตึงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมาโทรหาฉัน ทำไมฉันควรช่วยได้ล่ะมั้งเนี่ย โอ้ คุณสามารถมาช่วยได้ไหม โอ้ย ขนาดนี้ฉันไม่ช่วยอะไรได้ ช่วย ช่วยอะไรได้ เป็นกำลังใจเหรอ เดี๋ยว แต่เราก็ต้องช่วยเขาเขา เออ ใช่ เราก็ต้องไปช่วยพวกเขานั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวเราออกมาช่วยแล้วไหนรถ อ๋อ นี่ไง โอ้ย ทำไมก็ อื้อหือ จริงๆเลยนะเนี่ย อุ้ย อะไรเนี่ย จะ นั่นไงวิ่งตามมาแล้วทุกคน มันวิ่งตามมาแล้ว มันวิ่งตามมาแล้ว อุ้ย เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ้อมก่อน อ้อมก่อน ใจเย็น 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 พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหัว หัวอะไรก็ไม่รู้อะ เอ้า อยู่ดีๆก็ว้ามาในนี้ แล้วไงต่อ เราต้องไปไหนต่อ อ้าว จุดจบตายคุณไม่ได้เร็วพอที่จะซ่อนหรือโทรหาตำรวจ เขาจึงจับคุณ อ้าว โอเคค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นฉากจบที่สองนะคะ ที่เราจะต้องรอด เพราะว่าก่อนหน้านี้เบลลืมดูนะคะ ว่ามันมีขึ้นขึ้นข้างบนให้นะคะว่าเราต้องไปแอบหรือว่าเราจะต้องโทรหาตำรวจนะคะ คือวิ่งเข้ามาเนี่ยเราต้องไปโทรหาไปโทรศัพท์ หรือไม่ก็ไปซ่อน ก็คือเมื่อกี้เรายืนเฉยๆเพราะเราไม่เห็น โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาตื่นตามมาคราวนี้ จะทำดีๆแล้ว แก จะต้องนี่ไงทุกคนขึ้นแล้ว ซ่อนอยู่ในห้องหรือเรียกตำรวจนั้นตำรวจแล้วกัน โทรเลยโทรเลยโทรเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ย รอเกมเสร็จสิ้น เปิดเผยตอนจบของคุณ เย้ ในที่สุดเราก็รอดออกมาได้แล้ว เรียกตำรวจสิ้นสุด คุณเรียกตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็วช่วยชีวิตคุณไว้ โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างชอบไหมใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบลด้วยนะสำหรับวันนี้เบลไปก่อนนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่ๆลงอยู่เรื่อยๆนะ บ๊ายบาย